สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสมัครเข้าใช้งาน Scratch แบบออนไลน์นะครับเพราะว่า Scratch เนี่ยมันจะมีทั้งเวอร์ชันออนไลน์และก็ออฟไลน์นะครับถ้าออฟไลน์เราก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องแล้วก็เล่นนะครับแต่ถ้าออนไลน์เนี่ยไม่ต้องเลยนะครับเราเข้าไปที่ออนไลน์แล้วเข้าไปสร้างงานเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแชร์งานส่งงานได้เลยอย่างเงี้ยนะครับมีวิธีการสมัครเข้าใช้งาน Scratch แบบออนไลน์นะครับอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็เปิด Google ขึ้นมานะครับจากนั้นลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับด้วยบัญชีอีเมลของเราเลยนะครับ กดปุ่ม Enter นะครับจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ จากนั้นกดปุ่มถัดไปนะครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อเรานะครับล็อกอินเข้าอีเมลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับใน Google นี้นะครับเราก็ search คำว่านะครับ Scratch นะครับ SC นะครับ RATCH นะครับ Scratch นะครับ แล้วก็นะครับกด Enter ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีลิงก์ตรงนี้นะครับ scratch.mit.edu นะครับนี่คือลิงก์ของ Scratch นะครับที่เราจะเข้าไปนะครับ ให้ทำการคลิกที่ลิงก์นี้เลยนะครับ Scratch Imagine Program Share นะครับคลิกตรงนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือหน้าตาของ Scratch ออนไลน์นะครับ เมื่อเราเข้ามาครั้งแรกนะครับสังเกตนะครับจะมีเมนูด้านบนนี้นะครับสร้างสำรวจแนวคิดเกี่ยวกับนะครับและจะมีปุ่มเข้าร่วม Scratch นะครับแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ หรือจะใช้วิธีการจอยตรงนี้ก็ได้นะครับ มี คำสั่งอันเดียวกันเลยกับเข้าร่วมกับจอยนี่นะครับ ทีนี้ลงชื่อเข้าใช้นี่เราจะต้องเคยสมัครแล้วก็คือเคยจอยแล้วถึงจะลงชื่อเข้าใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในการเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับเราจะต้องจอยหรือว่าเข้าร่วมก่อนนะครับวิธีการนะครับให้คลิกที่ปุ่มนี้นะครับเข้าร่วม Scratch นะครับคลิกเลยครับ จากนั้นนะครับจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับเขาบอกว่านะครับเข้าร่วม Scratch นะครับอย่าใช้ชื่อจริงของคุณเห็นไหมครับ ก็หมายความว่า username เนี่ยเราตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ เป็น user อะไรก็ได้นะครับที่ มันยอมรับหรือว่ามันสมัครแล้วผ่านนะพูดง่ายๆนะครับผมจะลองใส่คำว่า Nino ลงไปนะครับว่ามันผ่านไหมนะครับถ้ามันผ่านมันจะไม่ขึ้น error ตรงนี้สีส้มนะครับ จากนั้นนะครับเห็นไหมฮะเขาจะบอกว่า username taken try another นะครับแปลว่า user นี้ใช้งานไม่ได้นะครับสมัครยังไม่ผ่านลองเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะลองใส่เป็นนะครับ2561ผ่านไหม ถ้าแบบนี้ผ่านนะครับเนี่ย ใส่เป็นชื่อแล้วก็ตัวเลขนะครับถ้ามันไม่ขึ้นสีส้ม error ตรงนี้แปลว่าชื่อนี้ใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับสร้างรหัสผ่านนะครับผมก็จะใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่า password นะครับจะต้องไม่ตรงกันกับ username นะครับอันนี้ทำให้ดูตัวอย่างนะครับว่าถ้าเราใส่ username กับ password นะครับ เป็นข้อความเดียวกันนะครับหรือตัวเลขตัวหนังสือแบบเดียวกันเนี้ยมันจะไม่อนุญาตไม่ให้เราใช้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปใส่นะครับแบบที่ไม่ตรงกันนะครับแบบที่ไม่ตรงกันนะครับ ผมก็จะลองใส่เป็นนะฮะ อันนี้ขออนุญาตปิดรหัสก็แล้วกันนะครับว่าจะใส่ว่าอะไรนะครับ แล้วก็นะครับ โอเคนะครับใส่2อันนี้ให้ตรงกันนะครับใส่2อันนี้ให้ตรงกันก่อนนะครับ ถ้ามันตรงกันแล้วก็นะครับ2อย่างนี้ไม่ไปตรงกับ username นะครับก็กดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ แบบนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับผ่านแล้วนะฮะ step ต่อมานะครับให้ select country แปลว่าให้เลือกประเทศนะครับเราคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาหา Thailand เนาะเลือก Thailand นะครับ เจอแล้ว Thailand นะครับก็คลิกที่ Thailand นะฮะ เสร็จแล้วกดปุ่มต่อไปนะครับWhen were you born นะครับใส่วันเดือนปีเกิดของคุณนะครับเราลองกดดูเนาะว่าถ้าไม่ใส่นะครับมันอนุญาตไหม มันบอกว่า require นะครับแปลว่าคุณต้องใส่นะคุณต้องใส่นะครับคุณเกิดวันไหนอย่างเงี้ยนะครับปีไหนอย่างเงี้ยนะครับ ลองใส่เข้าไปนะครับ 2000 กดปุ่มต่อไปผ่านถ้าแบบนี้ก็คือผ่านนะครับ จากนั้นนะครับ what's your gender นะครับคุณเพศของคุณคือเพศหญิงหรือชายนะครับ เราก็นะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะครับกดปุ่มต่อไปนะครับ What's your email นะฮะอีเมลของคุณนะครับ คืออะไรนะครับแล้วก็ใส่อีเมลของเรานะครับก็คืออีเมลที่เรา จะให้ส่งงานหรือว่าติดต่อกันกับตัวนี้แหละนะครับ ผมก็จะใส่อีเมลที่ ใช้นะครับ โอเคนะครับก็ป้อนอีเมลแบบนี้เข้าไปนะครับเมื่อป้อนอีเมลเสร็จก็ create your account แปลว่าสร้าง account หรือว่าสร้างบัญชีนะครับที่เราจะเข้าใช้งาน Scratch นั่นเองนะครับคลิกที่ create your account ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับเรียบร้อยนะครับเขาก็จะ welcome นะครับ to Scratch นะครับแล้วก็ชื่อนี้ก็จะเป็น username ของเรานะครับที่เราตั้งขึ้นมานะครับแล้วเขาก็บอกว่านะครับคุณ อะไรเนี่ย want to share And comment นะครับ ถ้าต้องการจะแชร์หรือคอมเมนต์นะครับ คลิกลิงก์ on the email sent to นี่นะครับเราก็คลิกไปที่เริ่มต้นใช้งานได้เลยครับ พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะมีจดหมายมา 1 ฉบับนะตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่นะครับเราสมัครเสร็จเนี่ยถามว่าสมัครเสร็จใช้งานได้สมบูรณ์หรือยังยังนะครับ ถ้าจะให้ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ให้ทำแบบนี้นะครับ ก็คือนะครับเปิดอีเมลของเรานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดอีเมลนะฮะผมก็จะไปเข้าอีเมลนะครับอีเมลเข้าไป Google ก่อนดีกว่า google.com มาที่จดหมายของเรานะครับเนี่ยมาที่ Gmail นะครับ ตอนนี้เราล็อกอินไว้แล้วนะครับ แล้วก็มาที่ Gmail แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะต้องมีจดหมายนะครับ มาหาเราหนึ่งฉบับนะครับ จดหมายนะครับมาหรือยังปกติมันจะต้องมีจดหมายให้เรายืนยันนะครับในการเข้าร่วมนะครับ ถ้ามันยังไม่ขึ้นทำยังไงกลับมาตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ confirm your email to enable share ไหมครับ มันบอกว่าคุณจะต้องไปยืนยันนะครับที่อีเมลของคุณนะครับ เพื่อจะแชร์งานออนไลน์ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ยืนยันคุณก็สร้างงานได้อย่างเดียวแต่แชร์ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราลองคลิกตรงนี้ดูนะครับต้องการแชร์บน Scratch ไหมนะครับเช็ค confirm message นะครับที่อีเมลของคุณโอเคนะครับ ทีนี้นะครับถ้านะครับมันมาเช็คอีเมลแล้วยังไม่ขึ้นอีกแบบนี้นะครับ ถือว่ายังไม่ขึ้นนะครับ มันก็จะมีปุ่มนี้นะครับ ส่งข้อความยืนยันใหม่นะครับ ฉันไม่ได้รับ message จาก Scratch เลยนะครับ เราก็ลองคลิกตรงนี้นะครับ ส่งข้อความยืนยันใหม่นะครับที่อยู่อีเมลคุณยังไม่ยืนยันนะครับ ถ้าคุณต้องการแชร์นะครับ ที่อยู่อีเมลของคุณคือตรงนี้นะครับไม่สามารถเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ Scratch ส่งยืนยันให้คุณใหม่ คุณก็ลองนะครับ confirm password นะครับpassword นะฮะลองดูนะครับ แล้วก็กดส่งใหม่ดูนะครับมันบอกว่า password ของคุณผิดเราจะลองอีกรอบนะฮะส่งใหม่นะครับทีนี้ได้แล้วนะครับ ยืนยันอีเมลของคุณนะครับ มาสิมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ มันจะขึ้น no reply นะครับ confirm your Scratch account นะครับ เราจะต้องได้รับจดหมายนี้นะครับ บางคนก็พอสมัครเสร็จก็มีอีเมลไปโชว์เลย ไม่ต้องมาทำแบบนี้ก็ได้ อันนี้กรณีที่มันไม่ไปนะครับ ก็ต้องมาบังคับให้ไปแบบนี้นะครับ ก็คือมายืนยันแล้วก็ confirm ใหม่นะครับ โอเค เมื่อมาแบบนี้เสร็จให้คลิกไปที่ confirm นะครับ เพื่อจะยืนยันนะครับ เปิดอีเมลของเราขึ้นมาก็จะเห็นตรงนี้นะครับ แล้วคลิกที่ยืนยันอีเมลของฉันครับ คลิกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ let's go นะครับ กดโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มันก็จะมาที่นะครับหน้าต่างนี้นะครับ แปลว่าตอนนี้เรายืนยันอีเมลเรียบร้อย สามารถที่จะสร้างงานแล้วก็แชร์ได้นะครับ วิธีสร้างงานก็มาตรงคำว่าสร้างตรงนี้นะครับ สร้างนะครับ โอเคนะครับ นี่คือหน้าตาของ Scratch Online นะครับ ที่เราสามารถสร้างได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้คำว่าแชร์ขึ้นมาโชว์แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำการสร้างงานตัวนี้เสร็จนะครับ เราต้องการจะแชร์งานนี้นะครับ ไปให้คนอื่นเห็นหรือเล่นได้ แล้วก็มากดที่แชร์ตรงนี้นะครับ กดที่แชร์นะครับ เนี่ยมันก็จะมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อเกมของเราเข้าไปนะครับ ว่าเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือกรณีที่เราสร้างเสร็จแล้วเนาะให้กดแชร์แบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ เราจะเห็นคำว่าคัดลอกลิงก์ นะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ เราก็คลิกไปที่คัดลอกลิงก์ มันก็จะขึ้นลิงก์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นมาตรงนี้ครับ Copy link อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะได้ลิงก์มานะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาลิงก์นี้แหละไปส่งงานนะครับ ไปส่งงานนะครับ หรือว่าไปแชร์ให้คนอื่น สามารถที่จะเข้ามาเล่นเกมที่เราสร้างได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการนะครับ สมัครนะครับ เข้าใช้งาน Scratch แล้วก็การ confirm หรือว่ายืนยันอีเมลนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะทำการแชร์นะครับเกมจาก Scratch ของเราส่งงานได้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จนะครับ คราวหน้านะครับ ถ้าเราอยากมา แก้ไขงานเดิมนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าผลงานของฉันนะครับ ผลงานของฉัน ตอนนี้นะครับที่ผมสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีคำว่าเกมเพิ่งสร้างเป็นโปรเจกต์แรกนะครับ ตอนนี้มันก็จะบอกว่าแชร์แล้ว1โปรเจกต์นะครับ ถ้าเราอยากมาแก้ไขต่อนะครับ แล้วก็คลิกที่ชื่อนะครับ ชื่อโปรเจกต์หรือว่าชื่อเกมตรงนี้เราคลิกเข้ามานะครับ ตรงนี้นะฮะนี่คือหน้าตาเกมที่เราสร้างไว้ เสร็จแล้วก็นะครับ ตรงนี้ถ้าจะเล่นก็คือคลิก play เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะไปแก้ไขต่อให้คลิกตรงนี้นะครับ ดูด้านในนะครับ ดูด้านในคลิกอย่างนี้นะครับ ก็มาสร้างเกมให้เรียบร้อยนะครับ พอสร้างเสร็จก็ลิงก์ที่เราแชร์ไว้ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะขึ้นคำว่าแชร์นะครับ ก็คือใครที่ ได้ลิงก์นี้มาก็จะเห็นเกมนะครับของเราตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการสมัครแล้วก็แชร์งานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ